มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยค่ะ โอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ วันนี้ฉันจะมาพาทุกคนทัวร์ที่ที่ฉันอยู่นะคะ ในนี้เป็น ฉันไปสร้างใหม่มามีที่อาบน้ำสัตว์แล้วก็ มี
เฮ้ย
ต้นคริสต์มาสนะคะตอนนี้ยังไม่มีดาวเลยขี้เกียจทำ แล้วก็มีกระดานวาดรูป เฮ้ยนะขอก่อน แล้วก็มีที่ขายของเล่นแล้วก็
ดอกกุหลาบมอญ
มีลูกโป่งแบบนี้เลย เอาให้คุณนะ
จะมีกลีบดอกที่หนา
เอาให้คุณเลยเอ้ยฝึกซ้อม
และ เสน่ห์สาวเลิศ
แป้ง
ควรเลือกกลีบดอก
ตุ๊กตานี้เป็นห้อง
หรือแมลง
แรก
ส่วนดอกที่
ไม่รู้กันว่าฉันมีหลายห้องไว้ทำไมนะ
มี
มีหลายห้องเลย แล้วก็มี
ควรจะล้างน้ำเอา
ที่รับแขกแล้วก็ตรงนี้มีที่
ออก ก่อนนำไปใช้
สำหรับร้องเพลงถ่ายหนังได้ด้วย ลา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 
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด
อัดเสียงได้ด้วยนะ เป็นห้องอัดเสียงก็ตรงนี้เป็นเก้าอี้ของคนที่ ดวงอาทิตย์กำลังตกด้วย แล้วก็มี ตู้สำหรับรูปแล้วก็มีเสื้ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปที่ชั้นสองกันเถอะโอ๊ย ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยว
ที่จะเจอธุรกิจแมคโครโลตัส
แล้วก็จะมีที่ไว้สำหรับจุดพลุ สามารถ
บริษัทตาม เราแดง
มาปาร์ตี้ที่ตรงนี้ได้เลย
ว่าแก่
เทียนด้วยแล้วก็มี ลิ้นชักไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ฝาเดิม
เป็นแบบห้องนอน
และกาดำ
นี้แล้วก็อันนี้เป็น
อร่อย
ห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้าฉันวางกองไว้ยังไม่ได้เก็บ เป็นห้องน้ำ หลายอย่างเลย
ทางไทยรัฐโดยทั่ว
ต่อไปไปที่ชั้นสามกันเถอะ ที่ซักผ้าเพราะว่าขี้เกียจเอามา
เรียนครับก็บอกว่า
ว่าตอนนี้นะ
ครอบครัวนี้นะฮะ
ไม่รู้กันว่าทำไมชั้นสามมันสว่างตลอดเลย
เกิด
แต่ว่า ตอนนี้มีของ
นะวันนี้มีคนไปเจอ
เครื่อง แค่นี้ที่ชั้นสามเต็มไปหมด
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเพราะว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่แถวนั้นนะแถวกำแพงเพชรนะ
โอเค เดี๋ยวบ้านไปที่กันนะคะ หัวหัว
แล้วก็ตามหาแล้ว ก็ที่ครอบครัวเนี่ย3
ใช่ยกถั่ว
คน
ยัดกับ
เดี๋ยวฉันจะ
เป็นรถกระบะ และมา
ฉันมีของเต็มไปหมด แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร
หนูเนี่ยแล้วก็มาเก็บ
เสียใจจุงเบย
พอแจ้งตำรวจมาตรวจ
ตอนนี้ฉันมีของเยอะมาก
ปรากฏว่าเจอศพ
เออเดี๋ยวเจออะไร
ที่3 คน
นี่อะไร
ฆ่าเสียชีวิตอยู่ในรถนะครับคุณผู้ชมครับ
โอเคมีคนถ่ายรูปไว้
พื้นที่สภ คลองหลวงนะจังหวัดกำแพงเพชร จุดที่มาเจอเนี่ยแถวบ้านร้างริมถนนพหลโยธิน
เป็นคุณแม่มด ฉันทำไว้แต่ตอนนี้ ตอนนี้กลายเป็นคนจนไปแล้ว
ในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงนะ ที่เกิดเหตุอยู่ห่าง
ฉันชอบกระโปรงนี้
ประมาณ 5 เมตรครับและห่างจากสภ.คลองขลุง
ก็มันนะ
500 เมตร
ทำไมฉันก็ขอไปเก็บไว้ตรงนี้
มีเพื่อนในต้นไม้
แถวนี้เอง
เดียวเนี่ยรถกระบะเปิด
ที่มัน
นี้นะครับซูซูกิแม็กสีขาวนะฮะ
นี่
ทิ้งไว้ มีข้าง
ไม่รู้ยังไม่เสร็จทำยังไม่เสร็จ
นะ แต่มีแมลงวันหอมและส่งกลิ่นเหม็นที่รุนแรงมาก ตรวจมาถึงก็
ทำไม่เสร็จนะทุกคน
เอา ภาพแล้วก็เข้าไปในรถนะครับ
ก็เลยกันแบบนี้มันยังทำ
หลักฐานของเทศบาลตรวจสอบด้วยนะ ที่ข้างคนขับ
ที่ทำของ
ที่ข้างข้างคนขับนะครับ
เยอะแต่ฉันก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่า
เจอศพ ผู้หญิง
ขี้เกียจ
แล้วก็มีอีกศพหนึ่งนะครับ อยู่ด้วยกัน
ฉันก็ขี้เกียจ
เป็นศพที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็กๆนะครับ
ทีนี้ของ มาก
ก็คาดว่า
ยังไม่ได้เอาไปใช้
เป็นเด็ก ชายนะครับ
ทำไมผมว่าจะใช้อะไร
ผู้หญิงเนี่ย กอดศพเด็กอยู่
ไปวางของพวกนี้กันนะ
ส่วนเบาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุด
มีศพของ ใหญ่
โชว์ทุกคนเลยแล้วกันนะ
โดยที่ศีรษะของผู้ชายมีรูคล้าย
วิธีการอาบน้ำของ
แม่ผมเด้อจะหัวนกแก้ว
โอ้
ซึ่งศพของ
ย
จะหาเพื่อนใกล้เพื่อนเขา
หนาวกับเพื่อน
ร่องรอย
จริงนะน่ะ
ปลายมันไปบ้าง
ก็ติดอยู่แล้วเนี่ย
ก็
เกาหัวยกยกแงะแงะ
ส่วนก่อนนะครับ
โอ๊ย
ศพคือพ่อแม่ลูกกัน
อยากกลัวนี่
สภาพเนี่ยเน่าเปื่อยแล้วนะครับ ส่วน
ที่เฮากินหัวเอ้ย
ในรถนะ เจอหัวกระสุนปืนไม่ใช่
ทุกคน
กระสุน
เดี๋ยวมา
แกดูดอก
ของเบื้องต้น
บอกว่าอย่ากด
ค่ะ
เอาที่เกิดทุกคน
นี่นะ
เขาทำ
แผลหัวโลดโลด
ซึ่งพอตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมา
นายพงศกร
ใช้ต่อแล้วกัน
พ่อจะพูดยังไงเขาตายจริง
นางสาวนันทการ
ปวดหัว
5 ปี
หัวเราะทำเหี้ย
หัวก็พ่อก็หัว จ้า โอ้ย
คนก็เลยเดินตามหารถไป รกระบะ ไป ก็ลองไปเปิดแง้มดู
เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
แค่ทะเบียนรถอ่ะ จับยังไม่ เพราะเขาบอกเขา ตามหา ว่ารถกระบะ ทะเบียนแบบนี้ก็เลยติดต่อไปหาญาติบอกให้มาดูว่าใช่หรือเปล่า
โอเคอาบน้ำ
ดูว่า โทรให้ เขามาเปิดตัวไปเลย ผมก็ว่า มา ก็คือรู้กัน ร่างใจ นะ
ผม
ก็
ว่า
ไปเลยนะ ท่านผู้ชมครับส่วนบ้านร้าง แถวๆที่รถมาจอดทิ้งอยู่เลยนะฮะ เจ้าของบ้านนะครับก็คือป้าสำเนานะแต่ก็อายุ
ทะเบียนรถอย่าง 1738
60 นะครับ แกบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูกนะ แต่ก็ไม่มีคนอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว เพราะเวลาฝนตกน้ำมันจะท่วม
แล้วก็
ก็เลยย้ายออกจากที่ไปกัน แล้วไม่ได้ดูแลด้วย จนบ้านเนี่ยปล่อยทิ้งร้างมีป้าสำเนานะฮะซ้ายมือ แกบอกขโมยก็มาขึ้นบ้านบ้านก็ทรุดโทรมนะครับ
ถอดออกก่อนแล้วกันนะ
ตัวป้าเองแกก็ไป บ้านเดินช่วงปีใหม่ก็เพิ่งแวะมาดูที่บ้าน ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เป็นช่วงปีใหม่แต่ว่า
ค่ะ
ที่เราที่เขา2 มกราคม พอมาดูเมื่อปีใหม่ก็ยังไม่ได้มาดูเลยจนกระทั่งเนี่ยฮะวันนี้มีข่าวว่าเจอรถกระบะคันนี้แล้วก็ส่งฝาพ่อแม่ลูกไป
ครีมหน้า
เข้ามาดูอะไรต่ออะไรขโมยลักไปหมดเลย
จะได้แล้ว
ไม่รู้ว่า
เออ
พุ่นอยู่พุ่น
เสร็จแล้วก็หยอดหน่อยแล้วกันนะ
ก็เข้า
โอเคหน้าใสสะอาดแล้ว
โทรทัศน์
เราได้ภาพก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไปนะคะเป็นภาพวงจรปิดที่บ้านผู้ตายเองนะคะที่คลองขลุง 12
หันมาหัวเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอก เราทำให้หนู กัน
6:36 นาทีนะคะก็จับภาพ นายใหม่
ช่วยกัน
แฟนแล้วก็ลูกชายค่ะ
หยอดหน่อยแล้วกันนะ
เดินออกมาขึ้นรถกระบะ
ก็บีบลงไปแล้วก็ถูหน้าให้ใสสะอาด
ชายน้อง7 ขวบเอง
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยพ่อแม่ลูก3 คนขึ้นรถไปพ่อเป็นคนขับแม่นั่งข้างหน้าส่วนน้องเนี่ยขึ้นหลังกระบะนะคะ
ทาลิปมันหน่อยแล้วกันนะ เออ
บุกเบิกให้กล้องวงจรปิดที่บ้าน
เอ้ย ผิด
ใช่ค่ะแล้วพ่อก็ถอยรถออกจากบ้าน
นะ มีครีมอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยอะไร ใสสะอาด เฮ้ย อะไรกันนะ อุ๊ยอิบชิบ อยากสบายใจขึ้นแล้วกันนะ อุ๊ย ยังนวดเหรอ ดีอยู่ แล้วก็ เข้าไปแล้วกัน
เนี่ยค่ะ
รีบหน่อยชึบชึบ
มากเลย
คือน้อง
ผมใสสะอาด โอเคเสร็จแล้ว ก็ทาเจ้านี้หน่อยแล้วกันนะ
อืม
โอ้โอ้
ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตอน
เอ้ย เอ้ยเอาใหม่
7 มีจนเกิดอุบัติเหตุ
โอเคบีบออกแล้ว
ได้ขับไป
น่าคงไป
คลองขลุง
ซื้อร้านไหนบ้างแล้วกันนะ
ไปตำบลท่าเพื่อไปกดเงินที่ตู้ ATM
แต่ก็ฉันไปร้านหน้าแล้วกัน
ซึ่ง
ปึ๊บ
พอสังเกตรถน้องก็ยังอยู่
ปึ๊บ ล้างหน้าเรียบร้อย
อยู่หลังกระบะนะคะแต่ที่เป็นรถถัง
แล้วก็
จน
อุ๊ย
ค่ะวงจรปิดพื้นที่ตำบลท่าเรือ
มาร์กหน้า เอามาผิด ต้องเอาเป็น
ผู้ตายขับรถกลับมา
จุดน้ำแบบนี้
น้องยังนั่งอยู่เลยนะคะ
ชึบ
จนทุ่มหนึ่งนาทีค่ะรถกระบะคันนี้ขับย้อนกลับมาทางเดิมที่ตำบลคลองขลุงแต่คราวนี้เนี่ยรถไม่ได้เลี้ยวหน้า
ไป แล้วก็หาเล็กน้อย แล้วก็เอาชุดแบบนี้
หน้าไปที่หมู่บ้านโพนหลอด
ฉันต้องทำแบบ
แล้วหลังจากนั้นก็
นี้ ฉันเอามันมาดีกว่าเดี๋ยวขอบตาฉันดำ
6 มกราคมญาติคนตายก็โพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาระบุว่า
ฉีดน้ำหอมหน่อย ปึ๊บ
ใครติดต่อใหม่และครอบครัวมาที่บ้านออกจากบ้านเสาร์
ได้แล้ว แค่นี้แหละ
ประตูสีขาว
เสร็จแล้วก็
วันนี้
หาชุดนอนนอนของเราไปเป็นธีมคริสต์มาสแล้วกันนะ
ที่พบพระหรือเปล่าใครรู้ติดต่อผมหน่อยครับ ผมเป็นพี่ใหม่ก็คือติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ ก็มีคอมเมนต์
โอเคประมาณเท่านี้แหละ
คนในเฟซบุ๊กมายืนยันบอกว่าบ้านที่พบพระไม่ได้กลับนะคะไปดูบ้านพี่เขามาแล้ว
ไม่อยากนอนชั้นสามนะ
17 มกราคมญาติของผู้ตายก็โพสต์คลิป
นอนเลยแล้วกันนะ อ๋อ
หลานวัย 7 ขวบบอกเลือก
มืดแล้วนี่นา ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน
ได้แล้ว พรุ่งนี้จะตาม